สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการ Remote Desktop ด้วย Chrome กันนะครับว่าทำอย่างไร ส่วนมากเรา Remote Desktop เนี่ยเราจะใช้โปรแกรม AnyDesk หรือ TeamViewer กันนะนะ แต่ตอนนี้เราจะมาใช้โปรแกรมฟรีที่มีมากับ Windows เนี่ย ติดตั้งมากับ Chrome นะครับ หมายถึง Chrome Extension นะครับ หมายถึงว่าเราจะต้อง ลง Extension ให้มันเพื่อให้คนอื่นรีโมทเข้ามาหาเราได้ วิธีการทำยังไงครับ อย่างแรกเลยก็ให้ทุกคนนะครับ เปิด Chrome ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า remote desktop dot google dot com พอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เข้ามาก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็เลือกตรง Remote Support นะครับ เสร็จแล้วก็จะมี สอง ส่วน เข้ามาก็จะมี สอง ส่วนก็จะมี Share this screen กับ Connect to another computer เห็นไหมครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะรีโมท ไปที่เครื่องคนอื่น ส่วนอันนี้คือ เราจะยอมให้คนอื่นเขารีโมทเข้ามา ขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็กดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อติดตั้ง extension ให้มัน เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนว่าอะไรครับ ดาวน์โหลด Chrome Remote Desktop เห็นไหมครับ ก็ กดดาวน์โหลดเลย พอกดดาวน์โหลดเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา หน้า extension นี่เห็นไหมครับ Chrome Remote Desktop แล้วก็เราก็กด Add to Chrome เลยครับ กด Add to Chrome เสร็จแล้วเราก็ตอบว่าเพิ่มส่วนขยาย เราต้องเพิ่มส่วนนี้เข้าไปก่อนนะครับในใน Google Chrome นะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Remote Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ Chrome Extension เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเอาไว้ใช้งานครั้งต่อไปได้โดยการกดที่ Chrome Remote Desktop เห็นไหมครับ หน้าจอนี้ก็จะขึ้นมาแล้ว ก็สามารถ generate code ส่งให้กับผู้ที่จะรีโมท รีโมทเข้ามาให้เราได้นะครับ โดยใช้ไอคอน ตรง Chrome Extension นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตรงนี้มาแล้ว หลังจากที่ที่เราลงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็กดตรงนี้ครับ generate code เท่านี้ครับ กด generate code อ่ากด generate code นะครับ เพื่อที่จะส่งโค้ดตัวนี้ครับ ไปให้กับผู้ที่จะรีโมทเข้ามา ติดตั้งโปรแกรมหรือมาแก้ไขโปรแกรมให้เรานะครับ คนที่เขาได้เราก็ต้องแจ้งโค้ดนี้เข้าไปนะครับ แจ้งโค้ดนี้เข้าไปเขาจะเอาโค้ดนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ ในกรณีที่เราเป็นผู้รีโมทนะครับ เราก็เอาโค้ดตรงนี้ครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็กด connect เท่านี้ครับ ทางผู้รีโมทก็จะสามารถรีโมทเข้ามาหาเราได้แล้ว แล้วพอหลังจากที่ที่ผู้รีโมทเขารีโมทเข้ามา เราก็ต้องมากดแชร์ให้เขานะครับว่าอ่าโอเค ฉันยอมให้คุณเข้ามาใช้เครื่องฉันได้ เท่านี้ครับ นี่ในกรณีที่เราเป็นผู้ยอมให้คนอื่นเขารีโมทเข้ามานะครับ ส่วนผู้รีโมทก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เอาโค้ดของคนอื่นนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับด้วยหน้าจอนี้เท่านั้นเองครับ ก็ขอจบการรีวิว Chrome Remote Desktop ง่ายๆ แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ